กบลายพรางเอ้ยเปิด
ครับช่างไอ้หนุ่ยรูปรอนะครับ
ยี่ห้อซัมซุงสีดำ อ่ะหลุดล้นนะครับ
จากเมืองคอจงโชคดี3 2 1 5ตึงตึงแล้ว ลำดา
ขาเสียที่คนละกองเลยลาเอ้ยเอาไหม กบลายพรางเอ้ยเปิดตลาดมาปีนี้มาเป็นเส้นไรมันคือเป็นจังสีเนาะทีเลย ตึม240